สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การ ฟื้นฟูแบตเตอรี่ ในรูปแบบ ที่เรียกว่าการยิงเซลล์นะครับ การยิงเซลล์นี้เราจะยิงเซลล์ต่อเมื่อแบตเตอรี่ลูกนั้นเมื่อทำการฟื้นฟูแล้ว มีช่องใดช่องหนึ่งไม่ทำงานหรือไม่เกิดปฏิกิริยา หรือง่ายเรียกว่าไม่เกิดฟองอากาศนะฮะ หรือกดกดไม่เดือด นั้นการชาร์จปกติการหรือการฟื้นฟูปกติเนี่ยไม่สามารถทำให้ เซลล์ช่องนี้ทำงานขึ้นมาได้ การยิงเซลล์จึงถูกนำมาใช้ โดยการต่อขั้วไฟฟ้า เข้าตรงบริเวณผนังเซลล์นะครับ ตัวนี้ขั้วลบฮะ ตัวนี้ต่อเป็นขั้วลบตอนนี้เป็นขั้วบวก ให้ต่อเจาะไปที่สะพานไฟที่อยู่ในในเซลล์นั้นนะครับ แล้วก็ทำการใส่กระแสไฟเข้าไป ตัวนี้เป็นวงจรอย่างง่ายนะครับใครสนใจก็สอบถามได้ผมไม่มีกั๊กนะ บอกหมดทุกอย่าง กระแสไฟที่จ่ายอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ แอมป์นะครับขึ้นอยู่ความกับความต้านทานของเซลล์ นะเมื่อเราต่อ วงจรแล้วทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ สังเกตว่าจะมีการเกิดฟองขึ้น เล็กน้อยนะครับ ซึ่งก่อนทำเนี่ย ไม่เกิดฟองเลยนะครับ ตัวนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงถึงจะเริ่มเกิดฟองขึ้นมา ในจุดนี้เรา จะรู้ได้ไงว่า เซลล์ตัวนี้ทำงานได้ปกติหรือไม่ อย่างแรกคือดูจากฟองที่เกิดขึ้นนะครับฟองอากาศที่เกิดขึ้นเป็นตัวบอกว่าเซลล์เริ่มทำปฏิกิริยาได้ดี สองก็คือการวัดค่าถ่วงจำเพาะหรือค่าความเข้มของกรดในในช่องเซลล์นะครับ โดยใช้ไฮโดรมิเตอร์วัดค่าความเข้มของกรด ต้องให้ได้อยู่ที่ค่า หนึ่งจุดสองห้า ลูเม่นะครับเป็นค่าวัด ความเข้มของกรด เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับสักครู่หนึ่ง ตัวนี้ก็ทำอยู่นะครับ ตัวนี้ ทุกช่องทำงานปกติ ก็กำลังรอให้ ค่าความเข้มของกรดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตัวนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ตรงรอยต่อระหว่างเขียวกับเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดตัวนี้กัน ในช่องที่ทำงานปกตินะครับ เมื่อเราวัดค่าความเข้มของกรดแล้ว นี่นะครับ อยู่เขียวเกือบเหลืองนะครับ ส่วนช่องที่มีปัญหา สังเกตนะครับ แทบไม่ขึ้นเลย ครับ ซึ่งตรงนี้ในการฟื้นฟูต้องใช้เวลานะครับ เราไปเร่งไม่ได้ หากเราจ่ายกระแสไฟสูง อาจทำให้แผ่นธาตุคดงอหรือแตก ก็จะทำให้แบตเตอรี่ลูกที่คิดว่าน่าจะฟื้นฟูผ่าน กลายเป็นแบตเสีย ต้องต้องขายทิ้งเลยนะครับ การ ในการฟื้นฟูแบตนี่ต้องใจเย็นๆนะครับ รีบไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการฟื้นฟูไม่ใช่จากวงจรชาร์จไฟหรือวงจรฟื้นฟูนะครับ แต่เป็นประสบการณ์ ในการ ดูสภาพของแบต ว่า ประมาณไหนถึงจะเรียกว่าฟื้นฟูได้ ฟื้นฟูไม่ได้ หรือฟื้นฟูแล้วแค่ไหนถึงจะเพียงพอ เพราะว่าแบตแต่ละลูก มีอาการเสื่อม แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ลูกนี้ก็คิดว่า ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมง น่าจะกลับน่าจะกลับมาทำงานปกติ แต่ก็แล้วแต่ แผ่นธาตุนะครับว่าจะ ไหวหรือเปล่า โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ